สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็กเก็บตะวันนะครับผม วันนี้ก็มาดูรถกันนะครับ รถเกี่ยวข้าว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวบาเล่นะครับ รถที่นี่ก็จะเยอะหน่อยช่วงนี้ ต้องทำการเช็คเครื่อง เช็ครถนะครับผม เตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนลงสนาม ตอนนี้นะครับผมก็มีรถหลากหลายคันนะครับ พร้อมที่จะลงสนามกันเรียบร้อยนะครับผม ก็ติดตามได้เลยนะครับ ที่ช่องเอ็กเก็บตะวันนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมตัวอยู่ครับผม ติดตามชมภาพบรรยากาศดีๆของพวกเราได้เลยนะครับผม นี่ก็คือเตรียมพร้อมที่จะประกอบตัวหัวเกี่ยวข้าวใส่กับรถนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันอยู่นะครับ พร้อมที่จะยกนะครับผม ตัวนี้ก็หัวเกี่ยวนี่ก็มีหลายหัวเหมือนกัน เราจะทำการตักเพื่อประกอบชิ้นงานนะครับผม ประกอบรถเอาไว้แล้วก็ทำการ ตัวนี้ทำการชะล้างแล้วก็ทำความสะอาดก่อนลงสนามนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศในการปฏิบัติงานในการประกอบเครื่องนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเกี่ยวนะครับผม ก็กำลัง
มันใหญ่จริงๆ
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have
ครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ เลิกงานบ่าย 3นะครับ นี่ก็เลิกงานเรียบร้อยครับ พากันกรอกข้าวครับผม กรอกข้าวสารเรียบร้อยแล้วครับ หลายพาเหรดอยู่ นี่ก็บ่าย 3นะครับ ก็พากันเอาขยะไปทิ้งเนาะ นี่ก็จะให้ชมบริเวณรอบๆบริเวณโรงงานนะครับผม มีโกดังหลายหม่องครับผม อันนี้เป็นข้าวบาเล่นะครับผม ข้าวบาเล่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น ข้างหลังก็แม่นนะครับ หลายอย่าง ข้าวโพดก็มีนะครับผม มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใด แดดบ่ค่อยมีครับผม บดอยู่ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 25 องศาครับผมมื้อนี้ เฮ้ย สิพาไปเบิ่งไก่ครับผม เลี้ยงไก่ อยู่นี่ อยู่โรงสีนี่ หัวอาหารหลายครับผม เลยสิเอาหัวอาหารมาให้ไก่นี่ครับ ทั้งข้าวโพด ทั้งข้าว หลายอย่าง โอ้ เว้าแล้วก็สิไปหอบเอาหญ้ามาให้ไก่ไข่มันก่อนนะ เอาจักหน่อยนะให้ไก่กันนะ บ่หลายดอก เลี้ยงครับผม ได้มีโอกาสมาดูเล้าไก่ มาเบิ่งกันว่าไก่ผมเป็นจั่งใด
Days.
โอ้ มีคนเอาเฟืองมาให้ไก่เราตัวนี้ บ่จำเป็นต้องเอามาให้แล้วมั้ง
The darkness cease.
เบิ่งไก่ผม
I just want a little peace.
นี่ก็คือ
Christmas, I just want a little peace.
จะเอา นี่เป็นข้าวสารนะครับ ข้าวสารแบบป้อมๆ หว่านให้ไก่ นี่ก็จะเป็นหัวอาหารนะครับ บดรวมกัน ข้าวโพดแหน่ ข้าวแหน่ อิหยังแหน่ครับ ต่างๆ นานาครับผม นี่ก็เป็นไข่ครับผม ไก่ไข่แล้ว โอ้ คอกนี่นี่เป็ดตายตัวหนึ่งนะ เห็นแต่ซาก เห็นแต่ซาก เอากิน กิน กิน น้ำก็หลายพู้น บ่ได้เปลี่ยนดอกน้ำ เอา โอเค เฮาผ่านครับผม ผมก็ได้มาเปลี่ยนพาเลทใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นพาเลทที่ผมเอามาปูไว้ 10 กว่าแผ่นนะครับ ปูไว้ แต่ก่อนหม่องนี้จะเป็นน้ำจื้นครับผม เพราะว่าจากคอกข้างบนก็ไหลลงมา สอง สาม สี่ ห้า ไหลลงมาเรื่อยๆ ครับ มาหัวกันอยู่หม่องนี้นะครับ เฮ็ดให้หม่องนี้นะครับ เป็นจื้น ส่วนคอกนี้ก็เป็นเป็ดนะครับ เป็นเป็ด อันนี้ก็มีแต่เป็ดบ้านเฮาหมดแล้วครับ เป็ดเทพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกของพี่ๆ นะครับ แล้วก็คอกนี่ คอกนั่นนะครับ แล้วก็สุดๆ พุ้นก็จะเป็นของตะกบนะครับผม ตะกบตะย่ามที่ดูแลนะครับผม พาย่างเบิ่งน้ำหลังคอกเป็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ บริษัทนะครับผม ก็จะมีรั้วเหล็กนะครับ แล้วก็ปลูกพวกต้นไม้ยืนต้นนะครับ เป็นแถวอ้อมโรงงานเลยนะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศน้ำบ่ซึมครับมื้อนี้นะครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งรกอื่น อันนี้ก็สิเป็นของพี่ๆ นะครับผม เพิ่นเลี้ยงหลาย เพิ่นเลี้ยงขายนะครับผม พี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นของผมกับโจอาบนะครับ นี่ก็จะเป็นของพี่ๆ นะครับ ล็อก 3 ล็อกที่ 3 ล็อกที่ 4 กับแม่ของพี่ๆ นะครับ อันนี้ของพี่ๆ ครับ นี่มีแต่ไก่บ้านเฮานะครับนี่ ไก่บ้านเฮาฮ้องกระเติกกระเติก ครับ สองคอกนี่เปิดใส่กัน นี่ครับวัว โอ้ ไก่กับเป็ดหลายตัวตัวนี้ โอ้อันนี้เป็นไก่ไข่นะครับที่เป็นล็อกเป็นล็อกไป เฮ้ย นะ โอ้เขาเจ้ามาตัดหญ้าแล้วตัวเนี้ย เจ้ามาเกี่ยวหญ้าแล้วตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นตรงลอด หัว ด้านข้างโรงงาน ครับข้าวบาเล่เขียวแล้วครับพุ่น นี่แหละครับจะได้เกี่ยวแล้วนะครับข้าวบาเล่เขียวแล้ว เมียนข้างหน้าก็ได้เกี่ยวแล้วนี่เห็นมัน เหลืองอุ้ยหุยอยู่นี่ บรรยากาศดีอยู่ครับ โอ้ก็จะได้เกี่ยวแล้วนี่อันนี้ก็เกี่ยวแล้วนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็ข้าวบาเล่คือกัน เกี่ยวไปได้มื้อนี้นี่ ไม่เกี่ยวมื้อนี้แล้ว นี่ครับเหลืองแปลนเอือดเลือดอยู่
You wanna know
บอกให้เลย
what's beginning of love?
ของเร็ว ใจดีบ่มีดอก
You look so hard, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one.
กันจู
You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
ที่เรียนแต่ป
Only then you'll be gone.
2 น้อง
Feel like, feel like, feel like that.
และตัวรถเหมือนกอไก่
Feel like, feel like, feel like that.
รวมกันอ่านว่าอย่างไร แล้วเติมลงไปคำ
Lay your arms around me and stay with me.
ว่า
Lay your arms and stay with me, baby.
โอ้พอไปกินไปดิเปิ้ล
Lay your arms around me
มันยังน้องใจเนี่ยไอ้อีกคัตบัตรข้าว
and stay with me.
ข้าวอะไรรุ่นเราได้บอกมัน มันห่วงไหนเรื่องเนี่ย
Lay your arms and stay with me, baby.
เป็นยังพี่
ไปอาบน้ำก่อน เอออาบน้ำ
อาบนะห้องมาท่านอาบอยู่ จนว่าหมดดูท่า
Drawing
เป็นเจ้านี้ไอ้คนบางดีค่อยจันค่อยหำ
You should couldn't believe. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star.
เอาเดี๋ยวคุณดูให้
Giving, receiving, changing, believing, only then we could start.
ใจ
Feel like, feel like,
ลืมมันหาชายคนใหม่
feel like, feel like, feel like that.
เอาสุกกินว่ะ ไอ้เหี้ยไม่กินเอาไหม
ว่า
เอากินเอามาเนี่ย
เออ
ไว้ปานนี้ไม่กินไม่ได้
บอกเป็นตาย่านกูก็บ่อยากกินด้วยกูก็ย่านกู
กินไม่ได้ แซ่บอื่นบ่
เออ
ยัง